ฮัลโหลทุกคนเราตบกันนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาทำตามคลิปใน TikTok มีคนแท็กคลิปนี้มาให้เราเยอะมากเลยของคนคนนี้ น่ารักไหม อันนี้เป็นเรซินนี่เราทำเรซินอีกแล้ว ขอบคุณ TikTok จากโจมิ2202
วันนี้เราทำ layer resin กัน ซึ่งก็คือ layer ที่ค่อยๆทำทีละชั้นทีละชั้น แล้วก็ paint ทีละชั้นทีละชั้น เพื่อสร้างมิติหลอกตาว่า อ๋อ มันคือ 3D นะ
โอเค สิ่งที่คุณผู้ชมจะต้องมีก็คือ
หลักๆก็คือ epoxy resin
ใช้เป็น UV resin ไม่ได้เนาะ
แม่พิมพ์ซิลิโคน
ปกติแล้วทำเรซินเราจะใช้เป็นแม่พิมพ์ยางนะครับ
แล้วก็สีอะคริลิก
คือคร่าวๆ เริ่มกันเลย
เริ่มจากผสมเรซินตามสูตรตามยี่ห้อที่เขาแนะนำมา แล้วก็เทลงบนแม่พิมพ์เป็นชั้นแรกชั้นพื้น ไม่ต้องเต็มเอาบางๆเป็นชั้นด้านล่าง เสร็จแล้วรอให้แห้งก่อน อาจจะต้องรอหลายชั่วโมงนิดนึงกว่ามันจะแห้งเนาะ
อ่ะเราได้มาแล้ว เราจะทาลงบนในแม่พิมพ์สีอันนี้ใช้อันใหญ่เพราะว่าตาไม่ค่อยดีแล้ว เริ่มจากการใช้สีอะคริลิกรองพื้นมาเสียก่อน เราใช้เป็นสีขาว เราไม่ผสมน้ำเนาะ เราต้องการความเจ้มจน
แล้วก็ลงสีได้เลย เริ่มจากลงสีขาวก่อนที่เป็นพื้นเบสเพื่อที่จะลงสีอื่นๆได้ง่าย
and then หรือจริงๆเอาสีสเปรย์พ่นไปเลยได้ป่าวะ ไม่รู้เหมือนกัน ไม่พ่นดีกว่า เดี๋ยวแม่พิมพ์เราพัง ถ้ามันยังไม่เนียนอย่างนี้ไม่เป็น ถ้ามันยังไม่เนียนแบบนี้ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราทาทับได้นะครับ โอเค รอให้น้องสีขาวแห้งก่อนแล้วเดี๋ยวมาทาซ้ำอีกรอบ เดี๋ยวกลับมา มาเข้าสู่ขั้นตอนการวางแผนกันเว้ยแก ในต้นฉบับเขาวาดเป็นรูปท้องฟ้าใช่ไหม เราจะวาดรูปอะไรดี เรามี4ช่อง เดี๋ยวเราคิดว่าเราจะวาดรูปที่ไม่เหมือนเขา เราก็เลยจะวาดรูปท้องฟ้าไม่เหมือนท้องฟ้า4เวลา มีกลางคืน มีกลางวัน มีฟ้าสาง ฟ้า หา reference ก่อนนะ เราคิดว่าฟ้าธรรมดาสักหนึ่ง ฟ้าแบบชมพูปิ๊งสักหนึ่ง ฟ้าแบบกลางคืนกลางคืนที่มีดวงดาว จะต้องมีดาว เราถ้าไม่งานเราไม่มีดาวไม่ได้อีกสักหนึ่ง แล้วก็ฟ้า Good Morning ฟ้าโพเพอีกสักหนึ่ง ลองดูว่าจะเป็นยังไงบ้าง เริ่มจากทาสีพื้นของท้องฟ้าก่อน โอเค ทุกคนขั้นตอนต่อไปนะครับ หลังจากที่เราทาสีพื้นไปแล้ว เราก็จะลงอะคริลิกลงไปก่อน อะคริลิกอะไรกันล่ะเรซินอันนี้ทำการผสมมาแล้ว เทลงไปบางๆก่อน เราสามารถไล่ฟองอากาศของเรซินด้วยการใส่ความร้อนเข้าไป จะจุดไฟจะอะไรก็ตาม แต่ว่าเรามี heat gun เราก็ใช้ heat gun ว่าง่าย ใส่กันเลย แล้วเดี๋ยวเรารอให้เขาเซตตัวก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวกลับมาต่อกัน โอเค มาแล้วคนให้ดูตอนที่มันแห้งแล้วนะครับ มันจะมีความแบบว่าใสๆวิ้งวิ้งแบบนี้นะฮะ นี่ ปิ๊บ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 ต่อไปเดี๋ยวเราจะสร้างผลงานกัน เราจะเริ่มวาดจากระยะไกลๆก่อน เมื่อมันอยู่ไกลๆปุ๊บ เราก็จะไม่ใช้สีที่มัน สดมาก สีที่กลืนๆกับท้องฟ้าหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวเราจะใช้การทำให้มันแบบว่าฝีแปรงมันแบบเป็นขุยๆเนาะอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะ แต่ว่าขั้นตอนนี้จะทำให้ภาพเราดูนุ่มนวลชวนมอง ตรงส่วนของที่เป็นท้องฟ้าตอนกลางคืน สิ่งที่ไกลที่สุดไม่ใช่เมฆแต่ว่าเป็นพระจันทร์ใช่ไหมเพราะงั้นเดี๋ยวเราจะวาดแสงเงาพระจันทร์ลงไปก่อน ชั้นนี้เราวาดเค้าโครงสร้างของ object ที่มันจะไปโผล่บนวัตถุบนภาพ final ของเราใช่ไหมเรายังไม่เก็บรายละเอียดพวกแบบปีกย่อยที่มันจะโผล่ขึ้นมายังไม่มีทำเป็นแบบรูปร่างของเงาคร่าวๆก่อนเพื่อให้เกิดมิติเหมือนกับที่เวลาเรามองไปไกลๆใช่ไหมยิ่งอยู่ไกลเท่าไหร่ภาพมันก็จะยิ่งมัวขึ้นเท่านั้น เดี๋ยวเราจะทำการใส่เรซินลงไปอีกชั้นหนึ่งบางๆเพิ่ม layer เข้าไปแล้วก็รอให้แห้งแล้วเดี๋ยวกลับมา
ทีนี้ก็ทำซ้ำขั้นตอนนี้ไปเรื่อยๆ เทเรซินลงไปรอให้แห้งแล้วก็ paint ระยะใหม่ขึ้นมา แล้วก็รอให้แห้งแล้วก็เทเรซินลงไปอีก แล้วก็ paint อีกไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเต็ม
โอเค แห้งแล้วมาชั้นต่อไปกัน แล้วก็จะทาบริเวณเดิมของชั้นแรก แต่ว่าก็จะเล็กลง เพื่อความเนียนเราก็จะ blend ชั้นล่างกับชั้นบนจางๆนิดนึงหลอกตา โอเค ให้เราสังเกตว่าเราจะยังไม่ลงสีขาวชัดเจนขนาดนั้นในขั้นตอนนี้ใช่ไหมจะพยายามลงสีแบบนวลๆตุ่นๆขมุนขมัวไปก่อน เพื่อกะว่าในระยะสีขาวเนี่ยจะไว้อยู่ข้างหน้า โอเค จะทำแบบนี้กับอันอื่นบ้าง มาเดี๋ยวเราจะเติมชั้นนี้และเดี๋ยวจะเทเรซินอีกรอบหนึ่ง step เดิมเลย โอเค มาต่อกันนะครับ ให้ดูมันเริ่มมีมิติมากขึ้น ถ้าคุณผู้ชมอยากจะ อุ๊ยยังไม่แห้ง <laughs> ถ้าคุณผู้ชมอยากจะทำให้มันมีมิติมากขึ้นกว่านี้ก็คือแบ่งให้ละเอียดมันใช้เวลานานเราขี้เกียจให้ดูอันนี้ดีกว่า ตรงนี้มันเริ่มที่จะมองเห็นเป็นมิติมากขึ้น มีความซ้อนกันที่ชัดกว่าคือตัวนี้นะฮะ เห็นไหมว่าตัวพระจันทร์กับตัว background เนี่ยอยู่คนละ layer กัน เดี๋ยวเราจะใส่ detail รายละเอียดมากขึ้น พามพามเรซินแข็งปักแล้วมาลองแกะดูกัน โอ้โหอันใหญ่มาก ตุ้มโอ้ยใส่ปิ้งเลยโอ้ยแต่ว่ามันโดนขอบข้างๆอะแล้วว่ามันก็โอเคอยู่ถ้าเราลองเอียงนิดนึงเนี่ยมันก็จะมีมิติหลอกตาหน่อยๆแต่ว่าเราอะทำพลาดตรงที่วัตถุด้านบนเราทำใหญ่ไปหน่อยทำให้ไม่ได้เห็นข้างล่างเนาะอันนี้เราว่าอันนี้สวย อันนี้น่ารักเฮ้ยอันนี้มีความแบบนุ่มนวลนุ่มละมุนถ้าดูใกล้ๆก็คือจะมีบอลลูนเล็กๆลอยอยู่อันนี้เริ่มจับทางได้แล้วว่าไม่ควรจะวาดก้อนเมฆข้างหน้าใหญ่ควรที่จะเล็กลงเรื่อยๆเพื่อให้เห็นมิติมันก็จะเกิดความซ้อนกันเบาๆอ่ะอันนี้สวยนะ แล้วเจ้าอันนี้น่ารักปิ๊ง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  ท้องฟ้ายามเย็นอันเนี้ยไม่ถูกใจเลยอะ ตอนแรกเราลงสีเข้มไปเว้ยแล้วก็เลยแก้ไปเรื่อยๆจนทำให้มันรก <laughs> เหมือนกับว่าวางแผนสีผิดไปหน่อยแล้วมันลงไปแล้วแก้ไม่ได้แล้วก็เลยทนทำไปเรื่อยจนกว่ามันจะพอเข้าที่เข้าทางก็ได้ประมาณนี้อันนี้เป็นว้ายสวยจังจมตัวเองอันนี้เป็นท้องฟ้าตอนกลางคืนนะจ๊ะนี่มันดูมีมิติดวงดาวก็อยู่เอ้ยมันอันนั้นคืออะไรเนี่ยนั่นไม่ใช่ดาวเนี่ยนั่นคือฝุ่นตะ <laughs> เราเรียนรู้มาว่าถ้าเอาวัตถุมาบังเยอะจะไม่ดีเราก็เลยแบบว่าแหวกตรงกลางแล้วก็พอเรากลางอย่างเงี้ยหมุนอย่างเงี้ยมันก็จะเห็นเป็นแบบว่ากึ่งกึ่งหลอกตาเป็น 2.5D โอเค นั่นคือทั้งหมดของเราในวันนี้เดี๋ยวไปดู Final จริงๆจังอีกทีหนึ่งนะครับไป เอาล่ะทุกคนชอบอันไหนที่สุด 1 2 3 4โหวตกันเข้ามาได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะครับเดี๋ยวถ้ามีโปรเจกต์เก๋ๆที่เราไปเจอในอินเทอร์เน็ตใน TikTok หรือถ้ามีก็ลองแท็กเรามาเราจะมาลองทำดูวันนี้ไปแล้วเราเจอกันใหม่ See you later บ๊ายบาย เอาล่ะ เปอร์คิดว่าตัวไหนในสีอันนี้สวยที่สุด ช่วยคุณพ่อเลือกหน่อยเร็ว อันไหน เลือกเร็ว อันนี้ไหม 1 2 3 4โหวต ไม่โหวตสิ เลือกมา1อันครับ หนูชอบอันไหนครับ ก็คือ แมวกูเองก็ไม่ได้สนใจงานกูเลยนะ ไปนู่นแล้ว
ไม่ต้องกันจะมาหากินน้อยจุ๊บ